เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชิเอ้ย What the สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำว่า เราควรหาอะไรบ้างก่อนเกมจะอัปเดตนะ ว่าสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องมี เพราะว่าเกมใกล้อัปเดตละผมรู้ว่าทุกคนเปื่อย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำดูว่า มีอะไรบ้างที่น่าทำนะจะไปดูกัน โอเคครับ อย่างแรกที่ผมจะแนะนำเลยก็คือมาลงอีเวนต์ นี่เลย มาลงอีเวนต์หาตัวละคร 3 ตัวนี้ก่อนให้ได้ นี่ เจ้าบันนี่กระต่าย เจ้ายูชิโนะแล้วก็รุ่นพี่กระต่าย หา 3 ตัวนี้ให้ได้ก่อน พอเราได้ 3 ตัวนี้มาปุ๊บเราก็อย่าลืมหาเกียร์ นี่หาเกียร์พวกนี้ 4 อย่างนี้นี่ ให้ครบ 5 อัน หรือว่าไม่ต้องครบก็ได้ประมาณ 2-3 อันก็ได้เรายังไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงเราก็ไป craft เกียร์ได้ craft เกียร์ที่ดีกว่านี้ ส่วนอย่างที่ 2 ที่ผมจะแนะนำก็คือการฟาร์ม reroll นะ ซึ่งวิธีฟาร์ม reroll ก็จริงๆมีหลายวิธีเลย ซึ่งแต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำที่สุดก็คือการลงอีเวนต์นี่แหละ จะมีแล้วเราก็ซื้อไข่มา เราจะมีโอกาสเปิดไข่ได้ 15% ที่จะได้ reroll ส่วนวิธีฟาร์ม reroll อย่างที่ 2 ก็คือเราไปที่ EVO ฮะ เราก็ฟาร์ม Ranger Crystal มาจาก Challenge โหมด Challenge แล้วก็มาตรงนี้เป็น Evo Tier แล้วก็เลือกว่าเราจะเอา Hyper หรือ Ultra แล้วเอาตัวที่ไม่ใช้มาเลย สมมติว่าผมจะเอาเป็นคิซารุนี่ผมไม่ได้ใช้ ผมก็เลือกสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้ตัวละครนั้นอยู่ละ เรากด confirm ไปเลย นี่เราจะได้ trait reroll มาอีก 2 เห็นไหม แต่ว่าวิธีนี้มันจะเปลืองทรัพยากรนิดหน่อย เพราะว่ามันต้องใช้ Ranger Crystal ซึ่งแนะนำว่าไปลงอีเวนต์เถอะ เราได้หลายอย่างเลย ได้ทั้งตัวละคร ได้ทั้งเกียร์พวกนี้ ส่วนอย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ การไป AFK Challenge สำหรับคนที่ ได้ของครบหมดแล้ว แล้วก็ reroll เหลือ เยอะมากๆ แล้วก็มาลง Challenge หาของเตรียมไว้อัปเดตหน้านี่ ก็มาหา Ranger Crystal Stat Key New Perfect Stack แล้วก็ Doctor มา Evo Limit Break เป็นเวล100ก็มีประมาณนี้ สำหรับเตรียมตัวรออัปเดต แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างท้ายที่สุดเลย ก็คือการมาฟาร์มโหมด Stage Ranger อย่าลืมมาฟาร์มเก็บของ Evo ไว้ เพราะว่าอัปเดตหน้าจริงๆ น่าจะมีด่านใหม่มาแหละ แต่ว่า ก็ฟาร์มไว้ก็ดีฮะ เพราะว่าเผื่อมีตัวละครใหม่ที่ใช้ของ Evo เก่า อย่าลืมมาฟาร์มกันไว้เยอะๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับของที่เราต้องเตรียมตัวหา จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมตัวแล้วหาเลยหาตอนนี้หาให้ทันก่อนอัปเดตนะ โดยเฉพาะอีเวนต์อีสเตอร์เนี่ยรีบฟาร์มรีบเก็บไว้ เพราะว่าไม่รู้ว่าอัปเดตแล้วอีเวนต์จะหายไปหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ เจอกัน วู้